ป้าเขาก็ไม่บอกหรอก นี่คือบักเขือ นี่คือไข่เจียว นี่คือใบโหระพา อันนี้คือข้าว เคยบอกว่าเลขเดียวกับยักษ์ โน่ไม่จริง ไม่จริงครับ ไม่จริง ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่จริง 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 ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ ไม่ ไม่ใช่
ออสเตรียไม่ใช่ออสเตรเลีย ภาษาอังกฤษ
โน โน ไม่จริง ไม่จริง หยุด หยุด
เรียกว่ามันเวอร์วัง
ปอปอไม่ได้กินแซบจ้ะ ปอปอแซบจ้ะหนู
สูตรลาง
ไปกลับศรีสะเกษไหม กลับไปเพิ่งกลับมาครับ อืม ร้านอะไรเปิดเพลงเศร้าจัง เธอไม่ได้สอนให้ฉันอยู่คนเดียว ไม่ชวนน้องหลินมากินด้วย เป็นแฟนกับน้องหลินแค่วันเดียวเองครับ ไม่ได้วันเดียว แป๊บเดียว นั่งไปนั่งมาเรียกไปแม่
ตอนนี้มากิน นั่นน่ะนี่ แม่เบื่อ ได้ได้เปลี่ยน ว่า
ทำไมก้อนให้อุ้ม คนเขารักกันครับ ผมเลี้ยงก้อนมาตั้งแต่ตัวเท่านี้ทำไมก้อนจะไม่ให้ผมอุ้ม เพราะว่าก้อนก็รักปาย เห็นปุ๊บรีบวิ่งเข้ามาหาเลย ไปไม่ไรขายเสื้อหน่อย เสื้อเหลืออยู่ เอ้ยหน่อยแต่จะเติมสต็อกให้เพราะว่า เพราะว่าจำนวนเสื้อที่เหลือที่อยู่ในสต็อกก็คือ ทั้งห้าสนามจะจะผลิตมาแค่เท่านี้ครับ แล้วก็จะไม่ผลิตอีกแล้ว แล้วก็วันนี้ ทางทีมงานเจินจะจัดส่งสิ่งของ จะจัดส่งของให้ทุกคนนะครับ เพราะว่าสติกเกอร์แผ่นใหญ่มาส่งแล้ว ทุกๆของทุกที่ทิ้งจะได้รับสติกเกอร์ไปด้วยนะครับอย่าลืมเอาไปติดกันด้วย ทีนี้กับ box set สามร้อยบล็อกด้วย ได้รับเป็นกระเป๋าด้วยกระเป๋าผ้านะครับ กระเป๋าที่ สามารถใส่สะพายข้างหลังเท่ๆได้ แต่ตอนนั้นแบบ rare item จริงๆ มันมีผลิตมาแค่สามร้อย เสื้อแบบไม่ต้องเร่งกันก็ได้ครับ เพราะว่า เสื้อเราเหลือสนามแข่งรถอีกสี่สนามในจะ ในจากการแข่งขัน Endurance ด้วย box set นี้น่าจะคุ้มสุดแล้ว ได้ทั้งหมวกได้ทั้งผ้าได้ทั้งกระเป๋า ถูกหวยก่อนค่อยสั่งก็ได้ครับ ซ้อมขับรถเปล่าใช่ ก็ส่วนมากเวลาว่างก็ซ้อมขับรถแล้วก็ เล่น simulator เล่นเกม เล่น Roblox น้องอยู่ไหน ตอนนี้อยู่ภูเก็ตครับ เดี๋ยวเขาจะเดินต่อทางต่อไป เอ่อ เดี๋ยวสักพักจะเดินทางต่อไปพิษณุโลกครับ แล้วก็ ตกหกโมงเย็นวันนี้ก็น่าจะถึง อืม สมุทรสาคร
มาไม่รู้อ่ะ
แล้วก็ นอนอยู่ห้องใหญ่
เก่งว่ะ
แล้วต่อไปก็ สักพักเนี่ยเดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์จะมารับแล้วไปมหาสมุทรแอตแลนติกก่อนเดี๋ยวกลับมาใหม่ ไปทั่วโลกไปทั่วประเทศจ้ะ <coughs> อุ้ยขอบคุณ คุณอังคณาทอง สนามภูเก็ตให้ขึ้นโพสต์กันนะลูกสาธุ สนามภูเก็ตที่เราพบเจอกับอัครเดชครั้งแรกหรือเปล่าที่สนามภูเก็ต
ไม่มีแล้ว
สนามนั้นก็ชิวเฉียดเกือบได้ขึ้นโพเดียม
อาหารว่าง มื้อเที่ยง
แต่ไม่ได้ขึ้นนะครับ เมื่อวานเจอที่ไหนอะ เจอน้องปายที่อเมซอนน่ารักมาก เมื่อวานไปไปไปเมซอนด้วยเหรอ อ๋อไปเมซอนก่อนออกเดินทางใช่ปะอุ๊ย ใกล้จะหมดแล้ว
ตอนนี้มันมีอ่ะ
ไม่รู้
มันมี
ไม่เจอกับอัครเดชครั้งแรกที่สนามภูเก็ต
ถึงยัง
ฝนตกมาเลยไม่ได้ขึ้น
หรือว่า ก็พอทนได้
ใช่อัครเดชไม่ให้แซง
กลับบ้านไปก็ไปคนเดียว อะไรนะ
ใช้ชีวิตคนเดียวได้ดีมาก ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่แบบว่า ความเชื่อว่าทุกคนก็มีหน้าที่ที่เราต้องทำเหมือนกันไปก็มีหน้าที่ที่เราต้องทำ กันทุกๆคน เพราะฉะนั้นเวลาว่างก็ใช้เวลาว่างของตัวเองให้มันคุ้มแล้วถ้าเวลาทำงานก็ทำงานของเราให้เต็มที่ ช้อนใหญ่มากช้อนใหญ่เท่านี้
แม่เขามาทำอะไร
ฟัง ข้อแถลง ข้อไหน ไม่อธิบาย ให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะหนู นี่ กินข้าวแกงเขียวหวาน จะมาก๋วยเตี๋ยวเรือเลย
แกงเขียวหวานทวดไหม ทวดอีสาน
อายุยี่สิบเก้าครับ
ทวดอ่ะ
แต่นี่คนน้อยจัง
ทวดไม่ว่าหรอก
ทีแรกหนึ่งสองสามเราติดแข่งรถไง มันก็เลยทำให้ตารางเราดูน้อยๆ แต่มันก็น้อยจริงๆเลย แต่มันก็แคนเซิลไปเพราะว่าสนามเราไปช่วยผู้ เป็นศูนย์อพยพ แล้วก็ตอนสิ้นเดือนพอดี ล็อกคิวของ ของซีรีส์ไปด้วย ก็เลยยกออก อาจจะว่างเยอะๆหน่อย เดี๋ยวชวนทุกคนไปเที่ยวสวนสัตว์เขาเขียวกัน อิ่มแล้ว
ตอนโรงเรียนเป็นเย็นตาโฟกินไปแต่เส้นอะ อะไรนะ หมายถึงเราอะ หมายถึงตัวเราอะ เรากินเส้น กินเส้นอยู่ แต่ว่ายังไม่ได้กิน
หมูเด้งอยู่ หมูเด้งอยู่ อยู่ของของด้อมเราก็มีนะ หมูเด้ง
อย่างน้อยก็ไม่สนใจ
หมูเด้ง
กลับบ้าน
หมูเด้ง พี่หมูเด้งแก๊งผ้าถุงอ่ะ ไปหาพี่หมอดาวเติมวิตามินหน่อยค่ะน้องปาย
นู่นนะตอนซัมเมอร์
พี่หมอดาวจะมาลากผมไปเติม เติม เติมวิตามินอยู่
ตอนซัมเมอร์ปีแรก
วันเกิดปีนี้ไม่ตรงกับงานคอนเสิร์ตเลย จ้างไปดูก็ได้นะ
ไป
แม่ปูป้ายขาว ป้ายขาว เลขอะไรไม่บอกครับ
ว่าหนูเข้าโรงเรียนครั้งแรก ไม่เคยไปโรงเรียน มันก็ไม่ได้เหมือนเราที่ ไม่เหมือนเรามาที่ ได้หา
ถ้าถูกหวยนะถ้าถูกหวย ถ้าไม่ว่าจะเป็นหกล้านสิบสองล้านหรือสามสามสิบล้าน ก็จะหายตัวไปเลย หายไปเลย ทุกคนไม่ต้องตามหานะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปเที่ยวรอบโลกเสร็จเดี๋ยวรีบกลับมา ใช้เงินหมดเดี๋ยวค่อยกลับมาเพราะว่า เพราะว่าถ้าสมมติอยู่ อยู่แบบพี่ๆเห็นบ่อยๆแล้วพี่ๆจะบอกว่าเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่เลี้ยงหน่อยเลี้ยงนั่นนั่นนั่นนู่นนี่ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวหายตัวไปก่อน
อืมไม่ใช่เหรอ
พลังถดถอย เราต้องถอยสู้ครับ ขนาดเมื่อวานเราเกือบเสียเงินไปพันแปดแต่ยังไม่เสียเงินเลยผมว่าแล้ว ว่าตัวหนังสือมันเป็นแปลกๆ ตัวหนังสือเลขสองพันมันเป็นแปลกๆเราก็พยายามถามคนรอบตัวว่ามันสามารถเช็คสลิปได้ไหมตัว คิว อาร์ code อะเพราะว่าเราลองเอาไปสแกนดูแล้วมัน มันไม่ขึ้นหน้าเว็บ เขาเลยแนะนำให้ไป สแกนที่ของแอปพลิเคชันของ ธนาคาร สรุปว่าเขาโอนมาแค่ร้อยหนึ่งจะให้เราโอนกลับไปพันแปด โกหก ขั้นแขวคนหยัง คนเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญจะมาเฮ็ดบาปใส่กันอยู่ ยิ่งแบบ ธนาคารก็อัปเดตบ้างไม่อัปเดตบ้างผมแบบ จนแบบหนหวยธนาคารที่มันแบบ ทำออเดอร์เกินพอทำออเดอร์เกินคุณสามารถเช็คยอดให้ผมได้ไหมก็เช็คให้ไม่ได้ทำอะไรช่วยผมตรงนั้นก็ไม่ได้ จะให้เพราะจะให้ถือสลิปปลอมอีก คลิปโคใน TikTok ส่งผลทันตาเห็น แต่โคตรโกงกันเลยนะคะทุกคน ทุกคนต่างทำงานสุจริตกันทั้งนั้น กว่าจะได้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์กันมามันรู้สึก มันยากมันเย็นนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นมิจฉาชีพให้กับก็ เวลาทำอะไรก็คิดเยอะๆ แต่ถ้าจับได้มันจะโป๊ะ
ไม่มี ตรงไหน จุดที่แต่เก้ามีที่
โอ้ยพอละเดี๋ยวไปละอยากกินกาแฟ ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
พี่เดี๋ยวเขาจะทุบหนูเอากัน สี่แปดนั่น